กลับบ้านมากินตำบักแตงจ้ะพี่น้อง ความรู้สึกอยากกินตำบักแตงแบบเผ็ดๆ จ้า แล้วก็ใส่เลมอนใส่เปียกไปพร้อมแหมจ้า มันค่อยสิสดชื่น ค่อยสิส่วงจ้ะพี่น้อง แล้วมุกก็มีน้ำยาขนมเส้นมื้อวานจ้า น้ำยาขนมเส้นตีนไก่กิโลหนึ่งจ้า เฮ็ดไว้เนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้เฮาก็สิเอามาอุ่นกินกันจ้า ก่อนอื่นก็มาตำบักแตงก่อนจ้าพี่น้อง มุกเอาน้ำยาขนมเส้นเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟแล้วจ้า เดี๋ยวรออีกจักพักหนึ่งพู้นละ ตำบักแตงอิหยังให้เรียบร้อยก่อนจ้า แล้วก็มีผักจากตลาดนัดมื้อเช้านี้ มุกไปตลาดนัดได้ผักกาดตีนหมี ผักกาดเขียวปีนั่นล่ะจ้า เพิ่นพาเอิ้นตีนหมีก็เลยเอิ้นตีนหมี มันน่าฮักดีแหมจ้า ผักกาดเขียวปีก็เอาไปล้างเรียบร้อยแล้ว แม่ย่ากับสามีเขากินโยเกิร์ตกันจ้า เขานั่งดื่มไวน์แล้วก็กินโยเกิร์ตฟรุตสลัดจ้าพี่น้อง บ่มีคนอยากอาหารจักคน เขาว่าเขาจุกแล้วพะนะ เด็กน้อยก็คือกันจ้า โยเกิร์ตกับฟรุตสลัด มุกถามว่าสิกินข้าวบ่ สิกินไข่เจียว หรือว่าสิกินพาสต้าซั้นดอก บ่มีไผอยากจักคนเลย เขาบอกว่าเขาสิกิน คือพ่อเขา เขาสิกินโยเกิร์ตกับฟรุตสลัด มีแต่คุณแม่นี่ล่ะมานั่งจกตำบักแตงอยู่คนเดียวจ้าพี่น้อง เขาพากันนั่งเบิ่งบอล มุกเกรงใจเพิ่นซั้นเด้จ้า มื้อนี้เฮาก็เลยเฮ็ดกับข้าวกินข้าวแบบพากย์เสียงจ้า <laughs> เป็นแบบบรรยากาศใหม่ๆ สำหรับหมู่เจ้าเด้อจ้าพี่น้อง ปกติมุกสิบ่ค่อยมักพากย์เสียงเด้ พากย์เสียงนะมุกมักหลงสนจ้าพี่น้อง เว้าบ่รู้เรื่อง ส่วนมากสิมักถ่ายวิดีโอไปแล้วก็เว้าไปด้นสดเลยนะ บ่ต้องคิด บัดนี้พอมาอัดเสียงน่ะ มันเป็นจั่งใดก็บ่รู้ เป็นแปลกๆ แบบว่า คืองานที่เฮาบ่ค่อยถนัดปานใดนะ งานพากย์เสียงนะมุกบ่ถนัดเด้อจ้า แต่ว่าถามว่าเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้ แต่ว่าให้เฮ็ดซุมื้อน่ะเฮ็ดบ่ได้จ้า ความรู้สึกอึดอัดจ้า มักแบบว่าอิหยังที่มันทันใจแหมจ้า ถ่ายไปก็เว้าไปเลย บ่ต้องแบบว่าถ่ายไปแล้วมาตัดต่อแล้วมาแบบว่าพากย์เสียงอีกรอบนึงอะนะ สำหรับคนที่เฮ็ดได้มุกว่าเขาเก่งมากๆ เลยนะคะ มุกนับถือมากเลย แบบสำหรับมุกนะ มุกมีความรู้สึกแบบ มันอึดอัดแหมจ้า มันบ่ค่อยได้ดังใจปานใด ส่วนมากเฮาอยากเฮ็ดงานให้มันแล้ว ให้มันเร็ว ให้มันเสร็จนั่นนะ เฮาบ่ค่อยถนัด งานใดเฮาบ่ถนัด เฮาก็สิตัดไปเลยประมาณนี้จ้า ตำบักแตงมื้อนี้แซ่บคักจ้าพี่น้อง เป็นเพราะว่าเฮาอยากพร้อมละจ้า มีความรู้สึกแบบเก็บกดจ้า กินนั่นพิซซ่าแล้วมันบ่ได้ดังใจแหมจ้าพี่น้อง มันแซ่บอยู่จ้า แต่ว่ามันบ่อยู่ท้อง กลับมาฮอดบ้านก็คือแบบต้องได้กินแบบอิหยังแบบเผ็ดๆ แซ่บๆ ประมาณนี้จ้า โอ้ย พอได้กินปุ๊บนะ มีแฮงยาวจ้าพี่น้อง เขาพากันอิ่มเบิดแล้วจ้าพี่น้อง เหลือแต่มุกนี่ล่ะ ซาวหยุ่งซาวใยอยู่ แซ่บคักแซ่บแน่จ้า กินอันนี้เสร็จแล้วก็สินั่งฝอยกับแม่ย่าจักหน่อย แล้วก็สิไปอาบน้ำซะเนาะจ้า เตรียมตัว อ่านหนังสือให้เด็กน้อยฟังแล้วก็เข้านอนจ้ะพี่น้อง ชีวิตก็บ่มีหยังหลายจ้ะ อยู่เมืองนอกอะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายจ้ะพี่น้อง day by day เอาเป็นว่ามุกสิไปละเด้จ้ะพี่น้อง พากย์เสียงไปพากย์เสียงมากะมีความรู้สึกว่าสิไปต่อบ่ได้แล้วจ้ะ มื้ออื่นเฮาค่อยมาเฮ็ดคลิปวิดีโอกินข้าวแบบมีเสียงหย่ำข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง แบบเสียงหย่ำผักแบบกรบกราบกรบกราบจ้ะ มันค่อยได้อรรถรส หมู่เจ้าค่อยสิกินข้าวแซ่บนำจ้ะพี่น้อง คันแบบนี้มีความรู้สึกว่ากินข้าวแบบแห้งๆนะจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ คิดฮอดก็เลยแวะมาทักทายจ้ะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ